น บางทีรักแท้อาจมาในรูปของแม่เลี้ยง แกเคยเจอคนที่รักกันมาตั้งแต่มปลายไหม แบบเห็นกันตั้งแต่ยังมีฟันเหล็ก หน้ามัน ใส่รองเท้านักเรียนขาวมนมนๆยันโตเรียนจบ ทำงาน แต่งงานกันเลยนะ่ะ ฉันเคยเห็นนะ คนกลุ่มนั้นมักถูกเรียกว่านิยายที่มีอยู่จริง แต่อย่างที่รู้ไม่ใช่ทุกเรื่องจะจบเหมือนนิยายไง เมื่อคำสัญญาแพ้ความคุ้นเคยเดิมๆ การกับมิราสองคนนี้น่ะ รักกันมาตั้งแต่เด็กเลย เรียนด้วยกันมาตลอด การเป็นคนเงียบๆ ขยัน บ้านไม่รวย แต่มีน้ำใจ ส่วนนางมิรานี่สวยนะ สวยตั้งแต่เด็ก แบบที่ผู้ชายทั้งโรงเรียนอยากจีบ แต่นางเลือกการคนเดียว บอกว่าฉันไม่ได้เลือกคนที่เพียบพร้อม แต่เลือกคนที่อยู่แล้วสบายใจ ก็เหมือนนิยายไหมล่ะ ทั้งคู่จบมหาลัยก็แต่งเลย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีลูกชายคนหนึ่งชื่อก้องภพ กับลูกสาวน่ารักชื่อขวัญข้าว ทุกคนมองว่าครอบครัวนี้โคตรอบอุ่น เพราะการไม่เจ้าชู้ ไม่ดื่ม ไม่เที่ยว แต่รู้ไหม ความดีมันไม่พอสำหรับคนบางคน ตอนนั้นมิรากลับไปเจอแฟนเก่าตอนสมัยมัธยมอีกคน เร ผู้ชายที่เคยควงเธอตอนอยู่กับการ เธอบอกกับการว่า ฉันรู้สึกเหมือนตอนเด็กกลับมาอีกครั้ง เวลาที่อยู่กับเร ฉันหัวเราะได้ การไม่ดราม่านะ เขาถามเบาๆว่า แล้วเวลาที่อยู่กับฉัน เธอหัวเราะได้หรอ มิรานิ่งไปแล้วตอบ มันอบอุ่นเกินไป จนฉันลืมไปว่าหัวใจมันควรเต้นแรงบ้าง แล้วเธอก็เลือกทิ้งลูก ทิ้งบ้านไปกับแฟนเก่า โดยไม่หันกลับมาเลย พ่อที่ไม่มีเวลาจะเจ็บ หลังจากนั้นการก็กลายเป็นทั้งพ่อและแม่ในร่างเดียว ทุกวันเขาตื่นตีห้าทำอาหารเช้า ส่งลูกไปโรงเรียน เย็นไปรับลูก นั่งทำการบ้านด้วย ก้องภพกลายเป็นคนเงียบขรึม รู้มากแต่พูดน้อย ส่วนขวัญข้าวเหมือนยังไม่เข้าใจอะไรเต็มที่ แค่รู้ว่าแม่ไม่อยู่แล้ว มีคนเข้ามาจีบการเยอะนะ สารพัดแบบ สวย ใจดี รวย มีหน้าที่ดี แต่ลูกไม่ชอบสักคน พอก้องภพบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นจะมาแทนแม่ หนูขอไม่มีดีกว่า การก็ไม่กล้าคบใครอีกเลย ผู้หญิงธรรมดาที่เปลี่ยนบ้านให้เป็นบ้านอีกครั้ง จนวันหนึ่ง มีครูคนใหม่ย้ายมาสอนที่โรงเรียนขวัญข้าว ชื่อปริม ไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายเลย หน้าตาธรรมดา ผิวแทนแทน ยิ้มง่าย ใส่ผ้ากันเปื้อนเดินตลาด แต่เธอไม่เคยพยายามจะแทนที่ใคร วันหนึ่งขวัญข้าวป่วย ปริมเป็นคนอยู่ดูแล ซื้อข้าวต้มมาต้ม ต้มแบบที่เด็กกินง่าย กลิ่นหอมเบาๆ ไม่ใส่ผงชูรส ตอนการกลับมาบ้าน เห็นขวัญข้าวหลับอยู่ในอ้อมแขนของปริม เขาไม่พูดอะไร แต่ตอนนั้นการรู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องแทนใคร เธอคือคนใหม่ของบ้านหลังนี้ เมื่อแม่เก่ากลับมา แต่บ้านไม่ได้ว่างอีกต่อไปแล้ว เวลาผ่านไปสองปี ก้องภพโตเป็นหนุ่มเข้ามหาลัยได้แล้ว ขวัญข้าวกำลังจะขึ้นมปลาย และรักปริมเหมือนแม่จริงๆ แต่แล้วมิราก็กลับมา ใช่ ชีวิตใหม่กับเรไม่รอด เรเจ้าชู้ แถมล้มละลาย มิราเริ่มโทรหาลูก ส่งข้อความ ถามว่า แม่สบายดีนะ ลูกล่ะ เธอมาหาที่บ้านเก่า วันนั้นทั้งบ้านอยู่กันครบ มิราเห็นการยืนกับปริม เห็นขวัญข้าวกำลังช่วยปริมตอดผัก เห็นก้องภพยืนล้างจาน เธอยิ้มแล้วพูดว่า บ้านนี้ยังเหมือนเดิมเลยเนอะ แต่ฉันเหมือนไม่มีที่ยืนตรงนี้แล้ว การเงียบไปสักพักแล้วพูดกับเธอว่า คุณเคยทิ้งบ้านหลังนี้ไป และวันนี้มันไม่ว่างสำหรับใครแล้ว บ้านหลังนี้มันมีเจ้าของใหม่แล้ว เธอไม่ได้มาแทนที่ใคร แต่เธอเข้ามาตอนที่บ้านพัง แล้วเธอช่วยเราสร้างใหม่จนมันกลับมายืนได้อีกครั้ง อย่าทำลายมันอีกเลย ตอนสุดท้ายบางทีแม่ไม่ต้องคลอดก็เป็นแม่ได้ ขวัญข้าวถามปริมตอนนั่งซ้อนท้ายจักรยานว่า แม่ปริม ถ้าหนูเรียกแม่อีกคนว่าแม่ด้วย แม่จะเสียใจไหม ปริมยิ้มแล้วตอบ แม่เลี้ยงไม่เคยเป็นศัตรูกับแม่จริงๆหรอกลูก แต่แม่ที่ทิ้งลูกไปนานๆ ต้องกลับมาขอโทษมากกว่าขอให้เข้าใจนะลูก บางทีความเป็นแม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือด แต่อยู่ที่ใครอยู่ข้างลูกในวันที่ลูกไม่มีใคร และความรักก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเริ่มต้นนานแค่ไหน แต่ใครอยู่ได้นานที่สุดในวันที่มันพัง ถ้าคุณเป็นการ คุณจะเปิดโอกาสให้มิรากลับมาไหม ถ้าคุณเป็นปริม จะยอมให้ลูกกลับไปหาคนที่เคยทิ้งไปหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ คิดว่าครอบครัวที่ดีต้องเป็นสายเลือด หรือใครก็ได้ที่ไม่ทอดทิ้ง จบแล้วค่ะ รอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ